สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมอ่ะคลิปนี้จะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับผมพลาดครับต้นพันธุ์พังไปหนึ่งรุ่น แล้วทีนี้พอต้นพันธุ์ผมเนี่ยผมจะเพาะทุกๆสี่วันครั้งเนาะ ทีเนี้ยหนึ่งรุ่นผมเนี่ยโดนทำลายไปเรียบร้อยแล้วด้วยฝีมือของผมเองเนื่องจากเรามีเวลา น้อยและทำหลายอย่างมันเลยพลาดแล้วจะพามาดูครับว่า พอเราพลาดหนึ่งรุ่นเนี่ย เราจะเร่งการเจริญเติบโตต้นพันธุ์เนี่ยทำยังไงให้มันทันเวียนปลูกได้ปกติเหมือนที่เราทำไม่ยากครับผมเจอมาบ่อยครับไม่ว่าจะเป็นการต้นพันธุ์โตเกินไปทำยังไงให้มันเล็กแล้วก็คือชะลอการเจริญเติบโตและเร่งการเจริญเติบโตมันอยู่ที่เราครับไม่ได้อยู่ที่ต้นพันธุ์มาพามาดูครับว่าทำยังไงให้ผักมันต้นพันธุ์มันโตเร็วอ่ะขออนุญาตสลับกล้องครับผมมาดูครับที่ผมบอกผมพลาดคือนี่รุ่นนี้ รุ่นนี้คือรุ่นเดียวกันกับอันนี้นะ แถมน้ำซ้ำหนำซ้ำตัวนี้ยังแบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกตกอีกโอ้ชีวิต นี่เห็นไหมฮะคือปกติมันก็งอกดีนะครับแต่ว่า ผมทำหลายอย่างผมเลยลืมเติมน้ำปุ๋ยอันนี้คือข้อเสียของที่เราไม่ลอยน้ำลึกเนาะ ลืมเติมน้ำน้ำมันแห้งแห้งหลายวันเลยเรียบร้อยครับเนื่องจาก มันหลายอย่างนะเอาเอาเป็นว่าผมไม่ทันแล้วกันเนี่ยมันก็เลยรอดบ้างเหลือบ้าง พอทีเนี้ยเหมือนรุ่นนี้เราเสียไปหนึ่งรุ่นจากนั้นรุ่นนี้ กล่องโฟมดันมาคว่ำอีก <laughs> ดูสภาพครับเนี่ยอ่ะจากนั้น รุ่นนี้ผ่านไปช่างมัน ใส่ปุ๋ยปกติเหลือบ้างรอดมั่งไม่รอดมั่งไม่เป็นไรเอาตัวสวยปลูก ทีนี้ปัญหาก็คือรุ่นต่อต่อไป รุ่นต่อต่อไปที่เรา คีบลงฟองน้ำเสร็จคีบลงฟองน้ำเสร็จแล้วจะเพาะต่อจากที่ผมสี่วันครั้งเนาะผมก็ต้องลดเป็นสามวันครั้งสักระยะหนึ่งให้มันเวียนทันกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรุ่นนั้นมันจะไม่ทันผมก็ต้องมาเร่งการเจริญเติบโตของต้นพันธุ์ผักสลัดวิธีการเร่งแบบนี้ครับง่ายๆไม่ต้องจด เพื่อนๆใส่ปุ๋ยผักสลัดเท่าไหร่ ผมใส่ต้นพันธุ์เท่านั้น ช่วงนี้ผมเพิ่มปุ๋ยผักสลัดผมก็เพิ่มปุ๋ยต้นพันธุ์ด้วยแต่ต้นพันธุ์ผมผมอยู่ในโรงเรือนเดียวกันกับผักสลัดให้เขาปรับสภาพแวดล้อมถ้าเพื่อนปลูกกลางแจ้งแดดร้อยฝนร้อยก็ต้องอนุบาลกลางแจ้งแดดร้อยฝนร้อยแค่นั้นครับปลูกยังไงอนุบาลอย่างนั้นใส่ปุ๋ยยังไงใส่ปุ๋ยอย่างนั้นแต่ ทุกอย่างมีข้อแม้ครับ ของผมที่ผมไม่ลอยน้ำลึก ข้อเสียที่ผมบอกก็คือผมลืมเติมน้ำ ส่วนข้อดีตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากให้ต้นพันธุ์เราเนี่ยโตเร็ว โตเร็วกว่าปกติเลย เพื่อนๆเห็นสีน้ำผมไหม เพื่อนๆจะสังเกตว่าเฮ้ยสีสดนะ สีสดเลยตรงนี้มันมีตะไคร่อานี่ดูสด สดเลย ผมจะเปลี่ยนน้ำปุ๋ย ถ้าผมมีเวลานะเปลี่ยนเช้าเย็น ถ้าไม่มีเวลาผมจะเปลี่ยนทุกๆตอนเช้าหรือทุกๆตอนเย็นแค่นั้นครับ เปลี่ยนน้ำปุ๋ยทุกวัน โตเร็วมากถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนไม่ได้ ผมจะไม่เติมน้ำปุ๋ยเยอะแล้วทีนี้การเติมของผมคือถ้าเนี่ยผมเพิ่งคีบเมล็ดลงฟองน้ำเสร็จ ผมจะเติมแค่ครึ่งฟองน้ำครับ แค่นั้น พอผักเริ่มโตหน่อยแบบนี้ผมจะเติมให้เยอะให้ฟองน้ำเนี่ยสามารถขยับได้ให้พื้นที่ข้างล่างของรากเนี่ยมีพื้นที่ พอโตแบบนั้นก็จะเติมให้มันเยอะหน่อย ทีเนี้ย การที่จะทำให้ผักสลัดเนี่ยโอ้ไม่ใช่สิการที่จะทำให้ต้นพันธุ์ผักสลัดโตเร็วเนี่ย ก็คือการเปลี่ยนน้ำปุ๋ยบ่อยๆวันละครั้งหรือเช้าเย็นยิ่งดีผักจะโตเร็วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆต้องอนุบาลต้นพันธุ์เนี่ย ไว้ในโรงเรือนเลยเพราะว่ามันจะง่ายเวลาเราไปปลูกเพราะเขาจะอยู่สภาพแวดล้อมเดียวกันมันจะได้ เป็นไปในทางที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยมันจะง่ายแค่นี้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีต้นพันธุ์ที่ พี่มันมันยืดแล้ว ต้นมัน พร้อมลงปลูกแล้วแต่มันปลูกไม่ได้เพราะว่ากล่องมันไม่ว่างผมไม่มีที่อนุบาล ผมใช้วิธีนี้ครับ เปลี่ยนจากการใส่น้ำปุ๋ยทุกๆวันเนี่ยเอาน้ำปุ๋ยออก เลี้ยงน้ำเปล่าอ่าเพื่อนๆก็จะต้องคิดว่า โอ้ยพี่เลี้ยงน้ำเปล่า แล้วผักมันก็อายุเยอะขึ้นกว่าเดิมสิครับ หลายๆคนขายผักกังวลตรงที่ผักอายุเท่าไหร่แล้วเก็บขาย ของผม ผักโตผมเก็บขายผมไม่ได้นับวัน ถ้านับวันจริงๆผมไม่น่าเกินสามสิบห้าวันครับยิ่งฤดูหนาวช่วงนี้ที่เก็บขายถ้าเพื่อนๆดูคลิปผมนะ ผักผมยังไม่โตเลย อายุน่าจะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด วันโดยประมาณนะผมเก็บขายแล้วเพราะว่า ลูกค้าขอก็ต้องขาย คือเราไม่อยากขายต้นเล็กหรอกครับแต่ว่า ถ้าออเดอร์มันมามันต้องขายครับเราก็เลยต้องเพาะต้นให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้มันทันรุ่นกันเวียนรุ่นกันเพราะการที่จะมีลูกค้าประจำคือเราต้องมีผักให้เขาตลอด ไม่ใช่เขาโทรมาโอ้พี่ไม่มีเลยครับอีกอีกห้าวันโอ้ยพี่อีกกี่วันพี่อีกเดือนนึง เป็นแบบนี้บ่อยๆอย่าหวังจะมีลูกค้าประจำครับวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ง่ายๆเร่งการเจริญเติบโตของต้นพันธุ์ชะลอการเจริญเติบโตของต้นพันธุ์ง่ายๆอยู่ที่เราแค่นั้นเอง สรุปครับ ถ้าจะเร่งการเจริญเติบโต เปลี่ยนน้ำปุ๋ยทุกวันหรือไม่ก็เติมเข้าไปเลยเติมน้ำปุ๋ยทุกวันปริมาณการใช้เท่ากับเราปลูกกล่องจริงครับแล้วก็ถ้าไม่อยากให้มันโตชะลอมันก่อน ด่วนเพราะไม่มีที่จะปลูก ก็ เลี้ยงน้ำเปล่าไปก่อนแค่นั้นครับผักโตเก็บขายไม่ต้องสนเรื่องวันถ้าปลูกสไตล์ผมนะผมจะเอาแบบนั้นเลยอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ